ความฝันของหนุ่มสาวที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือการจัดงานแต่งงานที่สมฐานะของทั้งสองฝ่าย ซึ่งก็ต้องมีการเตรียมเงินให้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับสาวสวยค่ะ ที่วางแผนเก็บเงินจนสามารถจัดงานแต่งงานได้ตามฝันดังตั้งใจนะคะ พบกับคุณพิญญดาทองอุ่นค่ะ สวัสดีค่ะคุณเจคะ
สวัสดีค่ะ
คุณเจแต่งงานมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ1ปีค่ะ
ทราบว่าก่อนจะแต่งงานคุณเจก็มีการวางแผนเอาไว้พอสมควรเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นวางแผนงานแต่งงานไว้อย่างไรบ้างคะ
ปกติเราก็จะมีแบบงานในฝันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยคุยกับแฟนว่าอาจจะถึงเวลาแล้วที่เราจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มมีการวางแผนกันค่ะ
พอวางแผนเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะ เงินที่จะต้องเตรียมไว้สำหรับการจัดงานแต่งงานเนี่ยสูงพอสมควรนะคะ ตอนนั้นประมาณการค่าใช้จ่ายไว้เท่าไหร่คะ
อยู่ที่ประมาณ6-7แสนบาทค่ะ
โอ้โห พอสมควรเลยทีเดียวไปคุยกับทางคุณพ่อคุณแม่แล้ว คุณพ่อคุณแม่ว่าอย่างไรคะ
คุยเรื่องงบประมาณด้วยความที่ผู้ใหญ่เขาก็จะมองว่าเอ้ยต้องใช้งบสูงขนาดนั้นเลยเหรอก็เลยกลับมาคุยกับแฟนค่ะว่าเราก็อยากพิสูจน์ให้เขาเห็นค่ะก็เลยตกลงว่าเดี๋ยวเราจะเก็บเงินเองเพื่อจัดงานแต่งงานในฝันของเราเองอะไรเงี้ยค่ะโดยที่ไม่รบกวนพ่อแม่ค่ะ
พอกลับมาพูดคุยกันแล้วก็พบว่าทั้งสองคนนั้นไม่ได้มีการออมเงินมาก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะตอนนั้น
ก็ด้วยความที่ต่างคนต่างทำงานมีเงินเดือนนะคะก็ใช้จ่ายกันด้วยเงินเดือนของตัวเองก็ไม่มีการวางแผนว่าจะมีการเก็บออมจนพอจะแต่งงานถึงจะเริ่มคิดค่ะ
คุณเจทำงานอะไรคะ
ตอนนี้เปิดร้านของเล่นค่ะ
ของเล่นสะสมที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เปิดมาได้หลายปีแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วสามีล่ะคะ
สามีตอนนี้เป็นผู้จัดการร้านเสื้อผ้าค่ะ
ก็เรียกว่าสองฝ่ายนี้มีรายได้พอสมควรค่ะ พอตกลงจะแต่งงานกันแล้วเนี่ย มีการวางแผนอย่างไรบ้างคะ
ก็มีการทำไฟล์ขึ้นมาเลยค่ะเป็นไฟล์ Excel เลยเพื่อเราจะได้ทราบว่าเราจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างก็เริ่มคุยกับแฟนก่อนค่ะว่าเรามีรายได้จากทางไหนบ้างแล้วก็แบ่งเงินออกเป็นก้อนๆนะคะก็คือมีการเปิดบัญชีร่วมกันเพื่อเปิดบัญชีสำหรับการจัดงานแต่งงานเลยค่ะแล้วก็คือด้วยความที่แฟนมีเงินเดือนเรามีเงินเดือนแต่ว่าแฟนจะมีค่าคอมมิชชั่นด้วยในการทำงานนะคะก็เลยตกลงกับแฟนว่าเดี๋ยวเราจะเก็บค่าคอมมิชชั่นที่เขาได้อะค่ะเป็นเงินเก็บเข้าบัญชีแต่งงานค่ะ
เก็บเดือนละเท่าไหร่คะตอนนั้น
ก็จริงๆแต่ละเดือนด้วยความที่เป็นค่าคอมมิชชั่นแต่ละเดือนจะไม่เท่ากันนะคะก็จะไป
ค่ะ
30,000 40,000 แล้วแต่ถ้าเดือนไหน peak ๆเยอะๆก็อาจจะมีถึง 100,000 บาทเลยประมาณนี้ค่ะ
ก็ใช้เวลาอยู่ตรงนี้เนี่ยประมาณ1ปี
1ปีใช่ค่ะ
ก็จัดงานแต่งงานได้ ดังที่ตั้งใจแล้ว
ใช่ค่ะ
หลังจากที่งานแต่งงานผ่านพ้นไปแล้วนะคะ มีการวางแผนการจัดสรรเงินเอาไว้อย่างไรบ้างคะ
ก็มีการผ่อนในการเก็บเงินลงเพราะว่าตอนช่วงแต่งงานเราเก็บเงินค่อนข้างเยอะมากก็เลยเก็บน้อยลงจากที่เก็บ 100% ก็เหลือแค่ประมาณ 50% ก็ให้เขาเป็นคนบริหารจัดการเงินเองทุกอย่างค่ะโดยที่เราไม่ยุ่งก็ เป็นอย่างนี้อยู่สักพักหนึ่งค่ะ
ผลปรากฏว่าเป็นอย่างไรคะ
ก็เขาจะมีบัตรเครดิตด้วย1ใบก็เขาก็บริหารจัดการของเขาเองก็รูดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนมีมาอยู่ช่วงสัก 2-3 เดือนเขาก็เริ่มมาบอกแล้วว่าวงเงินมันเกินแล้วนะเขาไม่สามารถจ่ายค่าบัตรเครดิตได้แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่ได้แล้วเราอาจจะต้องเข้ามาบริหารจัดการเงินแทนเขาเหมือนเดิมแล้ว
พอคุณเจบอกว่าอ่ะเดี๋ยวกลับมาดูแลให้ตกลงกันว่าอย่างไรคะ
เป็นเหมือนตอนที่เก็บเงินจะแต่งงานเลยค่ะแต่ว่า ความแตกต่างก็คือเราเก็บน้อยลงเราขอเก็บค่าคอมมิชชั่นคุณเหมือนเดิม 50% แต่ละเดือนเนี่ยเราก็จะมีค่าใช้จ่ายประจำเราก็จะ list ให้เขาเลย 1 2 3 4 ว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะเป็นเงินเท่าไหร่ต่อ1เดือนแล้วก็ให้เขาโอนเงินก้อนนั้นให้เราเป็นคน manage เราก็จะเป็นคนจ่ายบิลทุกอย่างแทนเขาเขาก็จะ manage แค่เรื่องกินอย่างเดียวส่วนเรื่องในบ้านนะคะเราจะเป็นคน manage ทุกอย่างแทน
ไม่ใช่แต่เก็บของเขาคุณเจก็เก็บของตัวเองด้วยค่ะ
ใช่คือเจก็ manage ตัวเองเหมือนกันด้วยค่ะก็เจก็จะมีเงินในการกินข้าวเหมือนกันต่อวันเป็นรายวันเหมือนกันอย่างเงี้ยตกวันละ500เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือเขาจ่ายเราเท่าไหร่เราจ่ายเป็นเงินกองกลางเท่ากันค่ะ
ค่ะ ในเงิน 100% เนี่ยนะคะคุณเจมีการจัดสรรค่าใช้จ่ายแล้วก็มีการวางแผนในเรื่องของการออมเงินเอาไว้อย่างไรบ้างคะ
ก็หลักๆก็จะแบ่งออกเป็น3ส่วนค่ะ 30% แรกเนี่ยเป็นเงินออมเลยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอีก 30% เนี่ยเป็นเงินฉุกเฉินที่เราอาจจะเอาไว้ใช้ตอนยามป่วยหาหมอก็อีก 40% เนี่ยเป็นเงินใช้จ่ายที่เราแบ่งไว้เผื่อเราอยากไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่เราอยากได้อะไรเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มาดูบัญชีกัน
ค่ะ
ค่ะเก็บแบบนั้นมาได้ระยะเวลาเท่าไหร่คะ
ก็น่าจะประมาณปีกว่าๆค่ะ
ผลปรากฏว่าดีขึ้นมากเลยไหมคะ
ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ค่ะก็สามารถที่จะมีเงินเอาไว้ใช้กองกลางโดยที่ไม่เป็นหนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณเจฝากไปถึงคนที่เริ่มต้นชีวิตคู่หน่อยได้ไหมคะว่าควรจะวางแผนทางการเงินอย่างไรคะ
ก็อยากให้เริ่มต้นเก็บเงินเพื่อความฝันแล้วก็อนาคตที่ดีของคนสองคนด้วยค่ะ
การพิชิตความฝันทั้งในเรื่องของการแต่งงานและการใช้ชีวิตคู่ต้องอาศัยการวางแผนและการเก็บออมที่ดีนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเจพิญญดาเป็นอย่างมากที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆกับเราค่ะขอบคุณคุณเจมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ วิธีการบริหารจัดการเงินสำหรับชีวิตคู่ค่ะควรทำอย่างไรให้เงินงอกเงยขึ้นค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเนี่ยพี่ก็ขอแสดงความยินดีและปรบมือให้น้องเจนะคะกดไลค์นะคะถือว่าน้องเจมีประสบการณ์ เป้าหมายของคุณเนี่ยเดินทางต่อก็คือจะซื้อบ้าน สมมุติแล้วกันนะคะ ถ้าเราต้องการซื้อบ้านหลังละ 2 ล้านนะคะ วางเงินดาวน์ 50%คือ 1 ล้านนะคะ ให้มองกันระหว่างคู่สมรสนะคะว่าเอ๊ะเราจะเก็บเงิน 1 ล้านเนี่ยภายในกี่ปี ถ้าภายใน 5 ปีเก็บเดือนละ 15,000 เราจะเอาเงินก้อนเนี้ยไปฝากกองทุนรวมก็ได้หรือซื้อหุ้นก็ได้นะคะ เพราะหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยได้เงินปันผลตอบแทนเฉลี่ยตั้งแต่ 5% up มีเยอะแยะเลยนะคะ จะได้เงินตอน 5 ปีเนี่ยนะคะ 1 ล้านบาทค่ะ คุณเอา 1 ล้านบาทไปซื้อบ้านหรือไปดาวน์บ้าน ส่วนที่เหลือไปผ่อนกู้ต่อที่แบงค์นะคะ อันนี้ไม่ใช่ยากใช่ไหมคะน้องเจ แต่ที่สำคัญนะห้ามลืมเลยค่ะ แผนเกษียณนะคะของทั้งคู่น้องเจคะน้องเจอายุ 30 เนาะถ้าเราเก็บเงินอีก 30 ปี ขอเดือนละแค่ 5,000 ค่ะ แล้วให้ผลตอบแทนสัก 5% จะลงทุนอะไรดีมีหุ้นนะคะ ผลตอบแทนยาวๆมากๆ 10 ปีเฉลี่ย 11% หรือกองทุนรวมก็ได้สัก 4-5% นะคะ ตอน 60 อ่ะน้องเจและครอบครัวจะได้ 4 ล้านเลยค่ะ มันง่ายมากๆนะคะ ฉะนั้นแผนของครอบครัวสิ่งที่คุณต้องทำคือเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย แล้วก็ดูว่าเป้าหมายอะไรบ้างที่เราต้องการเป็นเงินหนึ่งก้อน หลังจากนั้นก็เริ่มเก็บฝากไว้สำหรับชีวิตครอบครัวนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยให้เรื่อง 4 เรื่องด้วยกันเลย เรื่องแรกค่ะหมั่นทำบัญชีรายรับรายจ่ายของครอบครัวนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ เราก็ถามว่าเป้าหมายเรามีอะไรนะคะ คือสิ่งที่วันนี้เราคิดอะไรเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ข้อที่ 3 ค่ะ เลือกช่องทางในการลงทุนที่เหมาะสม ตัวเราอายุเท่าไหร่ เรารับความเสี่ยงได้ขนาดไหน เรามีความรู้ไหม ข้อที่ 4 นะคะ หลังจากที่เราวางแผนกันแล้ว มันตรวจสอบนะในรอบ 6 เดือนหรือ 1 ปีว่าแผนที่เราลงตามเป้าหรือเปล่า ถ้าทำตามนี้รับรองชีวิตคู่มีความสุขแน่นอน ดังคำที่ว่า อาจเป็นเพราะเราคู่กันมาแต่ชาติไหน จะรักรักเงินตลอดไปเป็นลมหายใจของกันและกัน Happy Money ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามความรู้ทางการเงินเพิ่มเติมได้ที่ www.set.or.th/happymoney อย่าลืมนะคะ เริ่มต้นรวยด้วยการออม นำไปสู่หนทางพารวยแน่นอนค่ะ